ด้านรัฐมนตรีแรงงานคุณสุชาติชมกลิ่นก็บอกนะครับท่านนายกรัฐมนตรีมีนโยบายการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ Southern Economic Corridor อย่างยั่งยืนเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่เศรษฐกิจใหม่และทางออกทางทะเลของภาคใต้ตอนบน 4 จังหวัดคือชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช รองรับการเป็นแหล่งท่องเที่ยวจึงมอบหมายกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพแรงงานรองรับการท่องเที่ยวและบริการให้มีมูลค่าสูงขึ้นในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ครับ โดยกลุ่มเป้าหมายของโครงการก็จะเป็นแรงงานในสถานประกอบการในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้และแรงงานทั่วไปโดยมีเป้าหมาย 680 คน ซึ่งก็จะจัดฝึกอบรมทักษะให้กับแรงงานในหลักสูตรที่เกี่ยวกับการรองรับการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสำหรับพนักงานโรงแรม การยกระดับคุณภาพงานบริการที่เป็นเลิศ การสร้างอินโฟกราฟิกเพื่อธุรกิจท่องเที่ยวและบริการ การท่องเที่ยววิถีไทยในชุมชนยุคไทยแลนด์ 4.0 ทั้งนี้คุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจครับท่านสามารถดูหลักสูตรเปิดฝึกอบรมได้ที่เว็บไซต์กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน www.dsd.go.th ในหัวข้อกำหนดการฝึกอบรม หรือติดต่อสอบถามได้ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทุกแห่งทั่วประเทศมีสายด่วนกระทรวงแรงงานด้วยนะครับ 1506 กด 4 ครับ